เอายัง
เอาเงียบกันหมดเลย
เอายัง เอาแล้วโอเค
เปิดคลิปเปิดเปิดคลิปเงียบเลย
อืมสวัสดีครับผมแปดริ้ว
ครับผม
มินิ มินิอะไร
มินิมินิมินิอะไรวะ มินิโฟวินแปดริ้ว
ใช่ใช่ มินิโฟวิวสวัสดีเป็นครั้งที่ร้อยกว่าๆครับผม
<laughs>
แล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะ นำเสนอแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้เล่นเนาะยังไม่ได้ลองเนาะยังไม่ได้ลอง
อย่างอย่างผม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 ไม่เคยลองเล่นเอ่อที่เป็นโครงอ่า
ใช่
Super M เลย
เราจะนำเสนออ่า Super FM B-max เนาะ
ใช่ B-max B-max B-max
B-max B-max ไม่ใช่ J ครับ B-max เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า คันนี้ เมื่อกี้บอกอะไรนะ Super FM สามเดือน
สามเดือน สามเดือนครับสามเดือน
อะไรนะ หยิบรถโชว์ ไม่ต้องโชว์แล้วเห็นชัด คันนี้นะครับ อันนี้คือ Super FM
ใช่ Super M
จากจากปกติ จากปกติที่เมื่อก่อนเราจะเล่นกันแค่
เอ่อ open box
อ่าอันนี้เขาเรียก Open Box
ยำอะไร
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสามสีละ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมสามสีละ
แล้วทำไมเขา ไม่ค่อยนิยมเล่นมอเตอร์ขาวแล้วอ่ะ
ผมมองว่ามันก็ดีนะ ผมมองว่ามันก็ดีนะ มันก็เหมือนกับ เอ่อ ใช้ฝีมือในการที่ มอเตอร์แรงขึ้น
อืม
แล้วทำยังไงให้รถมัน อยู่ราง และเร็วขึ้นมากกว่ามอเตอร์ขาว
ใช่
ผมว่ามองว่าดีนะ
อื ม
ผมว่ามองว่าดีน่าสนุกดี
ใช่ ใช่ครับสนุกกว่าเมื่อก่อนเพราะว่ารถแรงขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
น้องมือใหม่ก็ทำรถได้ง่ายด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ต้องมาเค้นมอเตอร์
ใช่ครับ บางคน โหมอเตอร์ขาวเขาเก่งอ่ะ เราก็สู้เขาไม่ได้
ใช่
มันก็
ใช่ใช่
พอมือใหม่ๆไปเจอก็จบ
อืมคนเก่งก็เยอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ปะ เจอลุงไก่ไปคนเดียวก็
จบแล้ว เจอลุงไก่คนเดียวจบแล้ว
อืมทีนี้มาถึงคันนี้ดีกว่า คันที่เราบอกว่าเราจะนำเสนอนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ โครง Super FM เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทำไมเราถึงเรียกว่า Super FM สามเดือน
น่าจะเกินอ่ะ
เกินอีกเหรอ
น่าจะเกินน่าจะเกิน
อืม เอาแบบข้างนอกก่อนเลย
อ่าข้างนอกเหรอก็คือถ้าเป็นชุดชุด
นี่ แต่ว่าเดี๋ยวกันนะแต่ว่าการทำมันจะไม่เหมือน เอฟ เอฟ เอ ใช่ไหม ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไงมันยังไง
การประกอบการประกอบอ่ะ
มันก็
การวางการ
คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันมันก็ ต่างกันแค่ช่วงหลังเท่านั้นเอง
อืมแต่ว่าที่เราเห็นก็คือข้างหน้าเนี่ยไม่เหมือนแน่นอน ใช่ไหมข้างๆไม่เหมือนข้างหน้าไม่เหมือนอ่าทีนี้มันจะต้องมีวิธีการใส่ที่แบบว่าต่างกัน
ไม่ครับคือข้างข้าง
ใช่ไหม
ข้างหน้าข้างหน้าเราก็เอ่อถ้าเป็น เอ็ม เอ เราก็ใส่ไม้ฟูลี่อยู่แล้ว
ใช่
อ่าเพียงแค่ ให้รูมันตรงเท่านั้นเองก็ใส่ได้แล้วล่ะ
อืม
เพียงแต่ไม้เบรกข้างหน้าเนี่ยมันจะใส่ได้แค่อันเดียว
อ๋อจะไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นเอ็มเอมันจะใส่ได้สองใช่ไหมมันจะใส่ได้เบิลมันก็จะใส่หน้าเบรกได้กว้างขึ้น คันนี้ไม่มีอะไรครับคันนี้ก็ เอ่อ ย้ายอะไหล่จาก เอฟ เอ คัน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 ก่อนที่เป็นโครงสีขาว
อืม
อ่านั่นแหละครับเอามาใส่แล้วก็มีซื้อ เปลี่ยนแปลง นิดหน่อย ที่มีซื้อเพิ่มก็มีไม้ฟูลี่เพิ่มอีกหนึ่งอัน
อืม
ที่ซื้อนะไม้ฟูลี่เพิ่มหนึ่งอัน คันแขวนเพิ่มหนึ่งอัน ล้ออลู
อืม ทีนี้มาดูใกล้ๆดีกว่า ใกล้ๆมัน คันนี้มันพิเศษไงอ่า
พิเศษยังไงครับก็คือหนึ่งก่อนเลยโครง โครงเป็นโครง Super M สีส้ม
เราถึงเรียกมันว่า Super M สามเดือน
อ่าโครงอะครับคือจริงๆอะคือผมไม่ได้มี ไม่ได้โปรเจกต์ทำ คันนี้อยู่แล้วพอดีไปเจอจังหวะที่มันมีเอ่อเขาขาย เขาเขาเขาเปิดประมูลเขาเปิดประมูลโครง
ของ อืม
Super M ตัวเนี้ยสีส้ม แล้วผมอยู่ต่างจังหวัด ผมประมูลไม่ทัน
อยู่จังหวัดไหนครับ
ผมผมไปอยู่ระยองอ่าไปทำงานที่ระยอง
อ๋อ
แล้วมันอยู่ในป่าไง สัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยเอฟอ่าประมูลไม่ค่อยทันเขา
อ๋อ
ก็เลยซื้อหลังไมค์เข้ามา เขา
อ๋อ
คือเขามีเขาเขามีมากกว่าหนึ่งอันอ่าเราก็เลยซื้อหลังไมค์เข้ามาจริงจริงครับจริง
จริงอ่ะ แต่ว่าเป็นสีส้มเหมือนกันเนี่ยเหรอ
เป็นสีส้มเหมือนกันครับเป็นสีส้มเหมือนกันอันนี้คือเป็นเป็นโครง
อ๋อ
Super M สีส้มอ่าเป็นของแท้นะครับ
แล้วจริงๆสีส้มเนี่ย part มันเป็นสีอะไรที่มากับที่มากับโครงอ่ะ
part น่าจะดำมั้งวันนี้ผมลืมเอารถมาด้วย
มีอีกเหรอ
ผมมีผมมีที่เป็นรถกล่องชุดตู้คีบอยู่ อ่า ก็คือน่าจะเป็นเป็นเป็น part ดำเป็น part ดำแต่อันนี้คือเป็น part คาร์บอนผมระเบิดมาจากรหัสเก้าสี่
อืม part คาร์บอนก็คือจะเหมือนของของคันนี้ใช่ไหมจะเหมือนของคันนี้
ใช่ครับใช่ใช่ เหมือนกันนี้เหมือนกันนี้
อืม
เหมือนกันสองคันนี้เหมือนกัน คันนี้มีเจ้าของนะคันนี้มีเจ้าของอะส่งส่งลงส่งลงใต้ ก็
แล้วระดับความยากในการหาโครงส้มเนี่ยมันขนาดไหนอะ
ผมเพิ่งจะเคยเห็นเขาเอาโครงส้มมาขาย
อืม
ก็ตั้งแต่เล่นมานะ เพิ่งเคยเห็นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเอง
อืม
แต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีหรือเปล่าหรือผมไม่เห็น
ใช่เมื่อก่อนคงหาง่ายแหละ
อ่าอ่าอ่าอาจจะมีแต่ผมไม่เคยเห็นไงแต่
ใช่ป่ะ
ผมมากลับมาเล่นใหม่เนี่ยเมื่อมาสักสองปีที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยที่กลับมาเล่นใหม่เนี่ยผมเพิ่งจะเห็นเนี่ยแหละ แล้วผมก็ซื้อเข้ามาเขามีทั้งหมดสามชิ้น
อืม
เขาลงประมูลหนึ่งชิ้น เหลือหลังไม้สองชิ้นผมก็เอาหมดเลยสองชิ้น
บางคนมาเล่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นว่าไอ้โครงส้มเนี่ย มันไม่ได้ซื้อได้เลยเหมือนรถกล่องใช่ไหมมันไม่ได้ซื้อเลยเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยซื้อได้เลยเพราะว่ามันจะมีโครงขายใช่ปะล่ะ
อ่าไอ ไอโครงคาร์บอนเนี่ยคือมันก็มีเป็นห่อใช่ไหม
อ่า
แต่เนี่ยคือมันไม่มีห่อไง
อืม
คือต้องระเบิดจากรถกล่องอย่างเดียว
ใช่แต่
รถกล่องก็คือมันมันมันต้องเป็นของอ่าตู้คีบรุ่นแรก ตู้คีบอ่าบล็อกเอ็นจี ชุดตู้คีบจะมีทั้งหมดสอง สอง สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกจะมีเป็นโครงส้มกับโครงขาวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวอร์ชันสองจะเป็น แดงกับขาว
อื
อืม
ม
อันนี้คือเป็นชุดแรกเป็นเวอร์ชันแรก
ยังไงนะเวอร์ชั่นแรกเวอร์ชั่นแรกจะมีสีอะไรบ้าง
สีส้มกับสีขาวโครงนะ
สีส้มกับสีขาว
อ่าครับผม แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชั่นสองก็จะมีสีแดงกับสีขาว
เวอร์ชั่นสองจะมีโครงแดงกับโครงขาว
ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อที่ที่เคยเห็นเป็นจีส้มจีม่วงก็คือโครงขาวถูกปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อ่าถ้าเป็น
อ๋อ
G ดำ G แดงเอ้ย G G น้ำเงิน G G น้ำเงินกับ G ดำจะเป็นโครงแดง อ่านั่นแหละครับ
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นเวอร์ชั่นแรกเนี่ย
ก็
body มันเป็นสีอะไรอ่ะ
เอ่อมันจะมีสีดำ
อันนี้คือคู่จับคู่กับสีดำถูกปะ
สีดำหนึ่งแล้วล่ะอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรแต่แต่ที่ผมมีอยู่ก็คือโครงส้ม body ดำผมมีอยู่
มีที่เป็นกล่องเลยเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ครับมีครบมีครบมีครบของมันกล่องหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าจะเราจะมีสองโครงถูกปะ
ใช่ครับณปัจจุณปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้ารวมรถกล่องด้วยผมมีสาม
มีสาม
มีสาม
หมายถึงมีเนี่ยหนึ่งคัน
มีมีมีตรงนี้หนึ่งแล้วมีเปล่าๆอีกหนึ่งแล้วมีในรถกล่องอีกหนึ่ง
อืมแล้วอันไหนของผมอ่ะ
ฮะก็พี่เอกจ่ายตังค์เมื่อไหร่ก็เป็นของพี่เอกเมื่อนั้นแหละครับ
นึกว่ามีของแถม
เออจริงๆอะพี่จริงๆเจ้าของเพจต้องให้ต้องให้คนปั้น body ปั้นรถด้วยนะเนี่ย
อืม เดี๋ยวสั่งสี โบเคนจีเขียวมา
คนสีสเปรย์ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรครับก็อ่า
อ่าอ่า อืมก็คือที่ที่หายากก็คือโครงแล้วก็อ่า
พวกชุด อืม โครงโครงละหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็มาล้อเนาะ
อ่าล้อครับล้อล้อเป็นเป็นเป็นล้ออลูดำ
ใช่ป่ะ
ครับผมเป็นล้ออลูดำ
อลูดำอะเมื่อก่อนนี่มันก็หาไม่ยากใช่ไหมแต่ตอนนี้มันหายากถูกป่ะ
ใช่ตอนนี้คือหายากนะสีแดงสีแดงยังมียังยังมีอยู่นะ
อืม
สีแดงผมเห็นเอ่อในเพจของพี่โป้งเขายังมีขายอยู่นะครับคู่หนึ่งประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทถึงหกร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ
อืม
อ่า
มันจะจับคู่ไงนี่โลดำ
โลดำ
อันนี้คือใหม่หมดเลยป่ะ
ใหม่ทั้งหมดครับไม่เคยลงไม่เคยลงรางครับ
อ่าอันนี้ยังไม่เคยยังไม่เคยลองเล่นเขาเรียกยัง
ยังไม่เคยลองเล่นเลย
ยังไม่เคยลองเล่นแล้วทีเนี้ย
อ่า
เวลาที่ เราวางไม้เบรกแค่แผ่นเดียวเนี้ยคิดว่ามันจะสู้
ครับ
เอฟ เอ็ม เอ ได้ไหม
มันน่าจะได้นะเพราะว่ามีคนเคยเล่นเขาก็ได้อะ
หรือว่า
เราก็ต้องเล่นได้เหมือนกัน
อืมใช่
อ่าเพราะว่ามีคนเคยเล่นเพราะมีคนเล่นเขาก็เล่นได้
ใช่
เราก็ต้องเล่นได้
อืมเรดฟ็อกผมเห็นเรดฟ็อกเขาเล่น
อ่า ใช่ใช่ไอโอ๊ตไอโอ๊ตก็เล่นอยู่
อ๋อเออโอ๊ตก็เล่นอยู่แล้วก็
อ่าไอไอโอ๊ตก็เล่นอยู่
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนึกก่อนไม่ได้ ไม่ได้เจอนะเออต้น
พี่ต้น พี่ต้นพี่ต้นก็เล่นอยู่พี่ต้นนี่เซียนเลย
ที่ ที่แบบเวลาเล่นรถแล้วชอบถือกระป๋องเบียร์อันหนึ่งอ่ะ
อ่านั่นแหละครับ
อ่าคนนั้นอ่ะ
อืมทำรถก็ถือทำรถก็ถือกระป๋อง
อืม
มีเบียร์วางข้างๆฟินเขาบอกฟิน
เขาถึงทำรถดีไงใช่ป่ะ
อ่า นั่นแหละครับเขาก็เล่นมาก่อนไอโอ๊ตด้วยซ้ำ
แล้วถ้าเกิดเราอยากเราอยากให้ตรงตรงเนี้ยมันเป็นไม้เบรกสองแผ่นมันจะได้ไหมอะหรือว่าถ้าเป็นกติกา B-max จะได้ไหม
ไม่เกี่ยวอะพี่มัน คือคุณจะวางไม้เบรกยังไงก็ได้อะ แล้วคุณคุณจะทำยังไงให้ให้ให้ได้สองอันอะ จะทำยังไงอะวางกาวเหรอ
นั่นน่ะดิ
วางกาวปุ๊บถามว่า
ไม่ได้ได้ไหม
ถ้าวางกาวผมก็มองว่ามันไม่ผิดกฎหรอกแต่ถามว่าถ้าเวลารถที่มันหลุดหลุดรางหรืออะไรพวกนี้ปุ๊บ ไม้ตรงเนี้ยมันอาจจะหลุดได้ ถ้าหลุดปุ๊บ
อืม
เรามาจับมาตั้งใหม่พวกเนี้ยหรือว่าเรามาแปะกาวใหม่พวกเนี้ยเบรกมันก็เยื้องละ องศาเบรกก็เพี้ยนละ
แต่ว่าอันเนี้ยคือที่ที่ใส่เนี่ยเป็นรูเดิมหมดเลยใช่ไหมอันนี้รูเดิมไม่ได้เจาะเลย
รูเดิมครับรูเดิมครับไม่มีเจาะครับ
อ๋อรูเดิม อืม งั้นก็แสดงว่า ตำแหน่งของรูเดิมเนี่ยมันก็ใส่ไม้ฟูลี่ได้เลยดิใช่ป่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวเผื่อว่าใครอยากเล่นไง
ได้ครับเขาก็ใส่ไม้ฟูลี่กันทั้งนั้น
ใช่ แล้วพจน์คิดว่ามัน ความต่างในการเซต เทียบกับโครง เอฟ เอ็ม เอ ที่เราเคยเล่นเนี้ยมันมันเซตยากกว่าไหม
ผมมอง
ในความคิดเรานะไม่ได้ไม่แบบว่า
ผมผมผมมองว่ายากกว่า
ยากกว่าตรงไหนอ่ายากกว่าตรงไหน
ยากกว่า ยากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น เอ็ม เอ เนี่ยคือเรามาอ่าเราวางไม้เบรกได้สองใช่ไหมแผ่นหน้าเบรกกว้างมันก็กว้างขึ้นแต่อันเนี้ยคือมันได้น้อย
อืม
อ่าพอได้น้อยปุ๊บผมมองว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะสูงกว่าด้วย
อืม
อืม
อ่าอันนั้นก็อย่างหนึ่งนะ
ผมยังไม่เคยลองเล่นนะคือผมแค่แค่มองดูก่อน
อืมแค่
อ่า
แค่ สันนิษฐานดู
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ว่ามันมันจะออกมาเป็นยังไง
วิจัย แล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องใส่ข้างล่างนี้เหรอ ลงสิบสองใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้พี่ติด ติดติดโครง
อ๋อ อ๋อมันมันโค้งไม่เหมือนกัน
อ่ามันมันมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นของ เอ็ม เอ ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาด้านนี้มันจะไม่โดน แต่ถ้าเป็นของ
อืม
Super M มันจะโดน
อ่าทีนี้ขอใกล้ๆนิดนึงครับ เราจะเห็นว่าการวาง อันนี้เขาเรียกอะไรนะปีกข้าง เออาร์
ปีกข้างปีกข้างเออา
อ่าปีกข้าง เอ อาร์ ทีนี้มันจะไม่เหมือนกับ เอ็ม เอ็ม เอ เพราะว่าอันนั้นมันจะมีรูให้ใส่หมดเลย
ใช่อันนี้มีใส่ได้แค่รูเดียว
เออ
ใส่ได้แค่รูเดียวปุ๊บคราวนี้มันจะอ่อน
แล้วทีนี้เราจะทำไงให้มันแน่น
ก็ผมผมผมใช้เป็นแหวน
เออ
เป็นเป็นเป็นอีแปะครับเป็นแหวนอีแปะ ล็อกหนีบกับตัวตัว ตัวปีกข้างเอาไว้ เนี่ยครับ ล็อกล็อกบีบเอาไว้เลย ไม่ให้มันขยับได้ แต่ถามว่ามีความอ่อนไหมมันอ่อนมันอ่อนกับพวก เอ็ม เอ อยู่แล้วอ่ะ
ใช่อันนั้นมัน
เพราะมันอ่ามันนิดเดียวอ่ะ
อันนั้นเขาเหมือนทำตัวรับมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันอ่อนอยู่แล้ว
อืม คล้ายๆกับว่าโครงโครงอะมันออกก่อน วิวัฒนาการในการเล่นปัจจุบันเออใช่
รุ่นแรกๆอะครับรุ่นแรกๆเลยอะตั้งแต่
เขาก็เลยยังไม่มีรูเขาก็เลยยังไม่มีรูมาให้ใส่
กี่สิบปีที่แล้วอะ
แต่คิดว่าความอ่อนช้อยของโครงเนี่ย
ผมมองว่าสวยนะ
นะ เนี่ยเห็นไหม
ผมมองว่าสวย
มัน มันจะอ่อน
อ่อนกว่า
เฮ้ย เหมือนหักเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
บิดทีเดียวหักเลย โหเล่นไปแข่งกับใครเนี่ย
ฮะ
บิดแค่นี้ก็หักแล้ว
<laughs>
โพโพสคิดว่าโครงสีแบบเนี้ยกับโครงคาร์บอนอย่างเงี้ยวิ่งต่างกันไหมเวลาเล่นอ่ะ
ไม่รู้เลยพี่ผมยังไม่เคยลองเล่นอันนี้เลย
เออ อ๋อยังไม่เคยลองเหมือนกัน
เอาไม่เคยลองเหมือนกัน
ต้องถามโอ๊ต
ถ้าถามว่าถ้า ถ้าให้เล่นนะ
อืม
ผมเอาโครงคาร์บอนเล่นโครงอันนี้ผมไม่เล่น
มันลองได้ไงแต่มันถ้า
อ้าวผมถามว่าถ้าถ้าตอนนี้คือมันจะมีโครงคาร์บอนออกมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
อ่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
รี
ถ้าตัดถ้าตัดตรงช่วงนั้นออกไปก่อนนะ ระหว่างโครงคาร์บอนหนึ่งพัน กับให้ผมเล่นโครงส้มผมก็เล่นโครงคาร์บอนเพราะว่าอะไรเอ่อ หนึ่งพันผมยอมเสียหนึ่งพันดีกว่าไอ้นี่ซื้อตั้งสองพันกว่าเพื่อจะเอาโครงของมันเงี้ย มันก็ไม่คุ้มอ่ะ
อืม อืม
อืมแล้วถามว่าโครงคาร์บอนมันมันดีกว่าอยู่แล้ว
แต่มันมันคือมันไม่ได้แพงเพราะว่ารถแพงหรือว่าอะไรแต่ว่ามันหายากแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าโครงมันไม่มีอ่าใช่เพราะว่าโครงมันไม่มีแยกห่อออกมาขายเท่านั้นเอง
อืมราคามันก็จะสูงตาม อืม ก็ปกติเดิมๆอ่ะ มันไม่ได้มีกล่องขายตามช็อป ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนี่ใช่ป่ะ
ไอ้คำว่า
มันเป็นรถตู้คีบ
อ่ามันไอ้คำว่าตู้คีบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันว่ามันไอ้ตู้คีบยังไง
ใช่ป่ะ
ไอ้ตู้คีบคือมันอยู่ในอ่ามันอยู่ในตู้อยู่ในตู้แล้วเอาไปหยอดเหรียญแล้วคีบออกมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ที่เขาเรียกกันคือชุดตู้คีบตู้คีบผมก็ไม่รู้ไงว่ามันชุดตู้คีบยังไง
เพราะเราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นไง อืม อืม เออ เดี๋ยวถ้าเกิดต่อไปเราได้คำตอบที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามัน
<laughs> โอเค
ว่ามันตู้คีบยังไงนะแต่ว่าเขาเรียกว่าตู้คีบเนาะ
อ่าครับ อ่าใช่
อ่าเขาเรียกว่าตู้คีบ
โอเค ก็ไม่มีอะไร
อืมอันนี้ชุดหน้าชุด
อ่า
ตรงกลางผ่านไปแล้วทีนี้มาชุดหลังบ้าง
ชุดหลังก็ไม่มีอะไรชุดหลังก็มีเพิ่มแค่อ่า
มันจะมีชิ้นหนึ่งอ่า
หางหลังที่เป็นหางหลังที่เป็นคาร์บอนมั้ง
ใช่
คาร์บอน reinforce มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ซื้อมาเพื่อที่จะต้องใส่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้อีก ถ้าไม่ใส่เราก็ไม่สามารถที่จะ ใส่ไม้พวกไม้ฟูลี่ได้หรือว่าเป็นใส่ multi ได้ถ้าเราใส่เป็นไม้ถ้าเราใส่เป็นอย่างเงี้ย มันจะอ่อนไงครับ เพราะมันบาง
อ่าเดิมเดิมจะอย่างนี้
อ่า
นี่อันนี้เดิมเดิม
อ่ามันจะอ่อนแล้วมันบางแต่ถ้ามันเป็นที่มันมันมีแยกขายออกมาต่างหากมันจะหนา
ดูด้านหลัง อืม
มันจะแข็ง
ใช่
มันจะแข็งกว่า
แต่มันก็ใส่ได้รูเดียวเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใส่ได้รูเดียวเหมือนกันครับ
หมายถึงว่าตรงตรงกลางนี้
นี่ไงได้รูเดียวเหมือนกัน
อ่าได้รูเดียวเหมือนกัน อืมอันนี้อ๋อแล้วอันนี้มันมีอะไรอุปกรณ์เสริมป่ะอันเนี้ย
มีมีอะไรครับไม่มีครับอันนี้ก็ก็เนี่ยแหละคืออ่า
อ๋อคือชิ้นเดียวกัน
ชิ้นเดียวกันใช่ปีก ปีกหลังเหมือนกัน ชิ้นเดียวกัน
อืมเท่ากับว่าข้างหลังจะมีไม้ฟูลี่สองอัน ถูกป่ะ
บางคนก็ใส่อันเดียว บางคนก็ใส่เป็นมันติ บางคนก็ใส่เป็นมันติแล้วก็ใส่เป็นไม้เบรกเหมือนเอ่อชุดซุปเปอร์ทัวร์
อ่า
อ่า บางคนก็ใส่อย่างนั้น
แต่นี่ไม่ได้ลองไง
ยังไม่ลองยังไม่ลอง
ใช่ป่ะ
คือคันนี้ ไม่ได้กะเล่นอยู่แล้วไง
อืม แล้วทำทำไมอ่ะ
ประกวดครับ
อ๋อ
ทำประกวดครับ
อ่าอ่า เดี๋ยวสักพักจะ
ยังไม่เคยได้รางวัลหรอกครับสักทีทำประกวดเนี่ย แล้วก็เอ่อน่าจะสิ่งที่หายากก็จะมีโครงใช่ไหมล้อ ที่บอกว่าทำไมถึงสามเดือนโครงเนี่ยผมได้มาชิ้นแรกก็ตัดไปก่อน ผมมาหาล้อเนี่ย ล้ออยู่ประมาณเดือนนึงกว่าผมจะได้ ล้อรูดำ
อ๋อเพราะว่าจริงๆซื้อใหม่มันก็
มันไม่มีขายอะครับ
ใช่มันไม่มีขายมันต้องรอคนเอามาปล่อยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
หมายถึงเหมือนแบบว่าต้องรอคนเอามาขายอ่ะ
ใช่ผมโพสต์ตั้งรับก็ยังไม่มีใครเอามาขายผมนะ
อืม
จนมี ครั้งที่สองมั้งที่ผมโพสต์ตั้งรับแล้วมีพอดีพี่แกเขามีอยู่เขาก็เลย ส่งต่อมาให้
อืม
ครับผม อันนี้ก็ แต่น้อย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 กว่า body
อ่ะเราพูดถึงถ้าเราไปเล่นจริงๆเนี่ยมันเล่นได้ไหม
ได้ผมว่าได้
ล้อลู
ได้ครับก็มีคนเล่นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี ก็มีคนเล่นอยู่อย่างพี่ปอนเองพี่ปอนเองเขาก็เล่นล้ออลูอยู่เขาก็เคยเล่นอยู่ล้ออลู
อืม น้ำหนักมันเบากว่าล้อ ล้อคาร์บอนนะหนักกว่าด้วย
หนักกว่าเดียว หนักกว่านิดนึง
อ๋อแต่ถ้าเป็น B-max ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ก็ เรื่องออกตัวไงพี่
อืม
อยู่ในอยู่ในช่วงออกตัว
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดุ้งเนาะใช่ไหม
ใช่ครับไม่ค่อยดุ้ง ถ้าเสีย
แล้วการเกี่ยวอ่ะเนี่ยมีการเกี่ยวด้วย
อ่าใช่ครับ ก็อันอันนี้ก็คือซื้อเพิ่มมาจากชุดก่อนเพราะชุดก่อนไม่มี
อันนี้หายากไหม
อันไหน
การเกี่ยว
กันเกี่ยว ด้านหลังนี่พี่เอ๋ต้องให้ดูด้านหลังอ่า เดี๋ยวนี้ก็ราคาเริ่มสูงแล้วครับสี่ร้อยกว่าบาท เมื่อก่อนเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบสามร้อยยี่สิบ
อืม อันนี้อันนี้มันก็นานแล้วเนาะตัวการเกี่ยวรุ่นเนี่ยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วทำไมตรงนี้มันต้องมียางรัดด้วย
ผมรัดเอาไว้ให้มัน ให้มันช่วยตรงนี้ยึดยึดตรงนี้ไม่ให้มันให้มันแน่นอีกทีอ่ะ
อ๋อ
นิดนึงก็ยังดี
อืมเพราะมันอ่อนมากไง
ใช่มันอ่อน
อ้าวทีนี้มาถึง body แล้ว
อ่า body body น่าจะหานานที่สุดแล้ว
body อะ
หาหานานที่สุดแล้วอันนี้เป็น body แท้นะครับ
อ๋ออันนี้เป็น body แท้
อ่า body แท้นะครับ
ได้มาตอนได้มาสภาพเป็นยังไง
สภาพมาคือเป็นสภาพมือสองมาเขาทำสีมาแล้ว
อ่าเป็นมือสอง
เขาทำสีมาแล้ว
แล้ว แล้วเราก็ต้องมาทำสีใหม่
ใช่ทำสีใหม่ใช่
ถูกปะ
ก็ส่งไปให้เอ่อพี่เส อ่าเพจไลฟ์สไตล์ครับ
นี่นะครับ
เป็นคนทำ
ไลฟ์สไตล์ mini four wheel
เป็นคนทำให้
อันนี้จะเป็นงานแบบ เขาเรียกอะไรนะ decal ใช่ปะ decal เนี่ยมี decal ด้วยนี่
ใช่ครับมี decal ด้วยมี decal ด้วย มี decal เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ที่ผมโดนใจมากคือนี่ชุดท่อ ชุดท่อดู ชุดท่อลุงชุดท่อลุง
อันนี้ไงเป็นงานจากเพจไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วจริงๆชุดท่อมันมีไหมของ
มันมีครับมันมี
ก็คือของ body นี้เลยถูกปะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าของเราที่เอาไปไม่มี
ไม่มี
อ๋อแล้วพี่เขาพี่เขาหาให้
พอดีอ่าพอดีพี่พอดีพี่เขามี พี่เขามีอยู่แล้วเขาก็ทำสีเผื่อเผื่อมาด้วย อ่าครับผม
อืม นี่นะครับเรามองใกล้ๆเห็นปะ ความเนียนของสีมันจะแบบว่าขนาดลูบไปนี่เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยไม่มีสะดุดไม่มีสะดุดแบบขึ้นมาเลยอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้จากเพจไลฟ์สไตล์นะครับเรามีนักแข่งอยู่ห้าคนนะครับตอนนี้มีอันเดียวเอง <laughs> แต่ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อ พี่เลยนะพี่เส
พี่เสครับพี่เสพี่เส
อ่าทางเพจนะครับไลฟ์สไตล์
แต่ช่วงนี้แกแกป่วย
อ่าเขาบอกไม่สบายอยู่
อ่าไม่สบายอยู่แล้วก็น่าจะ เดือนเมษาน่าจะไม่รับงานแล้วนะครับเพราะว่าแกจะ ทำงานเก่าที่ค้างๆไว้อยู่
อืม อันนี้ใส่ไง
ก็
ทำเป็นถามนะ
อืม
แหมทำเป็นไม่รู้เรื่องแหมคนนี้
ก็นี่ก็ฝากไว้ด้วยคันนี้
อ่า มันก็จะมาในแบบว่าสไตล์ส้มดำ
ใช่ครับส้มดำ
อ่า อันนี้สีเราก็เราบอกเขาไปเลยป่ะหรือว่าเขาทำให้เลย
ก็คือ
หรือว่าเราบอกคอนเซ็ปต์เขาไป
บอกแค่ว่าเอ่อ รถผมโครงส้ม
อืม
เรื่องสีเรื่องสีก็คือเน้นสีส้มกับสีดำส่วนลายเนี่ยคือแล้วแต่ทางเขาเลยเขาอยากจะทำลายแบบไหนอะไรไงคือแล้วแต่เขาเลย
ใครอยากดูคันนี้ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูที่งานทามิย่าเนาะ
ทามิย่า
เดี๋ยวจะไปปรากฏตัวให้เห็นนะครับ ทีนี้ มาถึงคำถามสุดคลาสสิกแบบโบราณมากเลย คันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่
โอ้โหพี่ เอ่อ F
คร่าวๆก็ได้คร่าวๆก็ได้
เอ่อ F เอฟ เอ คันที่แล้วใช่ไหม ที่เคยทำลงไปอ่ะของทุกอย่างนี้ยังมีหมดนะ
อืม
ประมาณ แปดพัน ใช่ไหมแต่
ใช่
แปดพัน แต่มาครั้งนี้ มีที่เปลี่ยนคือ body
อ่ามา มาเลยใกล้ๆเลยนี่เดี๋ยววันนี้เรามาแบบพิเศษหน่อยทีละชิ้นเลยดีกว่าทีละชิ้นเลยดีกว่า
มีมีอ่ามี มีมีที่เพิ่มเติมจากที่ย้ายอะไหล่มาจาก เอฟ เอ คันที่แล้วคือ body หนึ่ง
เดี๋ยวให้คนดู
โครง
เดี๋ยวให้คนดูบวกเอง
อ่าโครง
วันนี้เราจะไม่บวกราคาให้ให้
โครงนะครับโครง ล้ออลู ยางมารูนกาฮา แล้วก็มีเพิ่มไม้ฟูลี่อีกหนึ่งชิ้น คันแขวน
อืม
อ่าครับผม
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้เลยนับแปดพันนั้นเหรอหรือเฮ้ยไม่เกี่ยวเดี๋ยวเพราะเพราะว่าโครงนั้นมันไม่ได้ไม่ได้รวมเนาะ
ไม่เกี่ยวดิ คือแปด อ่า ไม่ได้รวมก็คือ แปดพัน ที่แล้ว แปดพัน ที่แล้วเนี่ยคือก็ตัดออกไปดิ ตัดไม้ฟูลี่ออกไปหนึ่ง
อืม
ตัดโครงออกไปตัด body ออกไป ตัดล้อลูกออกไปแล้วผมก็ย้ายอะไรเอามาใส่คันนี้
อืม
แล้วก็ซื้อพวกโครงใหม่ซื้อ body ส่งทำสีซื้อไม้ฟูลี่อีกอันหนึ่งซื้อกันแขวนหรือเราลูก็ ลองคิดเอาน่าจะหมื่นอ่ะ
คันนี้นะ
น่าจะหมื่นอ่ะ
ถ้ามันน่าจะหมื่นงั้นเราไปเล่นโคคาร์บอน
ถูกครับถูกถูกถูกครับ ถึงไม่ถึง
พูดเล่น
ถึงไม่หมื่นถึงไม่หมื่นห้าหกพันผมก็เล่นโคคาร์บอน
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเราเราไม่ได้มาแบบว่า จะมาโชว์อะไรว่ามันแพงหรืออะไรอย่างนั้นนะแต่หมายถึงว่าให้ให้ให้
ใช่คือ
ให้คนที่เล่นที่หลังเนี่ยดูว่า บางอย่างอ่ะมันมันแพงเพราะมันหายากไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าอันนั้นแพงอันนี้แพงไม่ใช่งั้น
ใช่ครับ ใช่และคืออีกอย่างคือ ผมทำผมผมไม่ได้มาอวดอยู่แล้วว่า
อ่าใช่ครับ
รถคันนี้มันต้องเท่าไหร่คือผมทำเนี่ยคือผม อยากได้รถสวยๆไว้สักคันหนึ่งเอาไว้ประกวดหรือว่าเอาไว้โชว์ตามงานที่เขามีประกวดหรือมีโชว์เท่านั้นเองครับ
อืม พูดง่ายๆบางทีมันเขาเรียกว่ามันเป็นความชอบของเรา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อย่างเช่น พวกอุปกรณ์สีดำเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่างๆเราจะไปลองวิ่งให้ดูนะครับ
อ่ะไม่ไม่ไม่วิ่งไงพี่ไม่วิ่งไม่วิ่ง
วิ่งดิโหรถทำมาขนาดนี้
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
เขาทำออกมาให้แข่งไม่ได้ทำมาให้ตั้ง
อ๋อคันคันวิ่งคันคันวิ่งคันแข่งมีอยู่แล้ว
ในตู้ อ๋อ ผมอยากเห็นคันนี้ดิ
ฮะ
ผมอยากเห็นคันนี้แข่งอ่ะเอางานพี่ต่อก็ได้
โอ้โห ตายแล้วใจร้ายมาก
เดี๋ยวเราจะไป ปรากฏตัวเห็นที่งานทามิย่านะครับ
ครับผม
แอบหวังไว้นิดนึงว่าน่าจะได้บ้าง
จะได้รางวัลแหละ
แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ปั้นปั้นมาหลายคันแล้วอะปั้นมาเป็น หลายคันแล้วอะ
มันมีถ้าอยากให้ได้จริงๆมันต้องเอา body เนี่ยยกให้คนอื่นไป
อืม
แล้วมันแล้วคนที่เอาไปอ่ะแล้วคนที่เอาไปอ่ะ
เหมือนครั้งที่แล้วอะเหรอ ได้รางวัลเหมือนครั้งที่แล้วอะขายปุ๊บเขาได้รางวัลปั๊บ
ได้รางวัล มันเป็นเคส ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ b-max Super FM สาม เดือนนะครับ <laughs> ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คนเล่นใหม่ๆนะครับหรือว่าน้องๆที่อยากจะลองเล่นนะครับ Super FM นะครับน่าจะได้เทคนิคบางอย่างไปบ้างนิดนึงก็ยังดีเนาะ
ใช่แต่ ถ้าถ้าถ้าอยากจะเล่นผม <coughs> ถ้ามีถ้ามีทุนอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ราคาโคมันยังไม่ลงไง ราคาโคมันแพงอยู่
แต่รออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวโครงคาร์บอนแบบนี้ออกแล้ว
ถ้าอยาก จะออกแล้วอีกประมาณสักสามเดือน
ก็จะเหลืออีกไม่ไม่ไม่ถึงพันแล้วเนาะใช่ป่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โอ้ สามร้อยสามร้อยเต็มที่แล้ว
ครับผมก็ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ